สวัสดีค่ะ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองสะเดา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก ขอนำเสนอศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมประจำปีพุทธศักราช 2567 เพื่อเป็นต้นแบบในการจัดการศึกษาศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลอย่างมีคุณภาพ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวรวิวรรณ วงศ์มณี โดยเน้นการพัฒนา 5 ด้าน ดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher โดยครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองสะเดาที่เป็นผู้ตระหนักรู้หน้าที่รู้บทบาท รู้เวลาและเต็มใจในการบริการด้วยบุคลิกยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมใฝ่รู้ใฝ่เรียนค้นคว้าหาความรู้อยู่ตลอดเวลาและมีจิตอาสาช่วยเหลือ งานในชุมชนอย่างเสมอตลอดจนมีการจัดทำแผนปฏิบัติงานที่ชัดเจน และมีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคล เพื่อส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนได้เรียนรู้ตามศักยภาพอย่างเต็มที่ ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สภาพอาคารสถานที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วน และปลอดภัยมีการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่ทั้งภายในและภายนอกให้มีความพร้อมในการให้บริการให้มีความสะอาดร่มรื่นสวยงามปลอดภัยเหมาะสม และมีบรรยากาศเอื้อต่อการส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เป็นปัจจัยสำคัญที่จะดึงดูดให้ผู้เรียนเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนื่องจากศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองสะเดาศูนย์รวมการทำกิจกรรมต่างๆ ของคนในชุมชน โดยมีการจัดมุมให้ความรู้ต่างๆ เช่น มุมส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยมุมเรียนรู้ ICT มุมภูมิปัญญาท้องถิ่น มุมรักการอ่านมุมเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่องหรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัยมีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองสะเดา มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาต่อเนื่องและการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีผลเชิงประจักษ์โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายเหมาะสมสอดคล้องกับบริบทชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในชุมชน ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ได้ดำเนินการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการสกรตำบลผู้นำชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสะเดาโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลหนองสะเดาอสมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านร่วมวางแผนการจัดกิจกรรมจัดการเรียนรู้ทั้งรูปแบบการประชุมวางแผนการจัดกิจกรรม หรือรูปแบบการประชาคม เพื่อเป็นการกำหนดแนวทางการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องและตรงตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในชุมชน ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ได้นำนวัตกรรมที่จัดสร้างขึ้นมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และนำเทคโนโลยี Google Meet Google Form และเทคโนโลยี QR Code มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ โดยใช้ Google Meet มาช่วยในการสร้างห้องเรียนออนไลน์ในการช่วยแก้ไขปัญหานักศึกษาต้องทำงานประจำไม่มีเวลามาพบกลุ่ม โดยใช้ Google Form มาใช้ในการสร้างแบบสอบถามหรือใบงานหรือกล่องข้อความสำหรับติดต่อกับผู้เรียน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองสะเดา ขอขอบพระคุณค่ะ